เคยกินแมงดาทะเลไหมพี่
กินแค่ไข่มันนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อ่าครับวันนี้เราจะกินไข่เฮลากันครับ
เหรอ
ใช่ครับถ้าบางคนแพ้พิษก็คือตาย ถ้าบางคนแพ้พิษก็คือตาย ได้ยินไหมล่ะ
มันยังไงอุปกรณ์อุปกรณ์
ครับ
อ่า
นี่เราจะมีกระดานคนละอันกันครับพี่
อ่า
อ่า
คนละอันแล้วก็เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆไปตามแนวไม้ไผ่ครับไปตามแนวไม้ไผ่แล้วก็แมงดามันจะเข้าไปซนอยู่ตามพวกแบบยางอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่ในล้อเนาะ
อ๋อ
อ่าอยู่ในล้อเดี๋ยวผมไปถามรุ่นแกก่อนว่ารุ่นอะไร
เออ เอาไม่ต้อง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 เห็นเป็นล้อครับออก
เอ้ย
อ่ะไปเลยพี่
เห็น
เขาบอกให้เราไปทางซ้ายนะพูดดีกว่า
แอ
กูก็อยากจะตรงไง
เดี๋ยวเรามาถูกทางไหมเนี่ยพี่เอาจริงๆไปไหนพี่ไปไหน
ช่วยกูด้วย
อุ้ยอุ้ยเป็นแผงเลยพี่
เฮ้ยเพียบเลย
จับได้เลยใช่ไหมพี่มันไม่มันไม่กัดใช่ไหมครับเฮ
มาอีกแล้ว
้
มาอีกแล้วไอ้แมงดาเอ้า
ยโอ้ยเอา โอ้ย
โอ้ย
เพียบ อันนี้กินกี่คนครับเนี่ย
อันนี้แหละครับพี่ก็มีแค่เราสามคนนี่แหละ
โอ้โห
เต็มเหนียวมาก
หมดเนี่ยนะ
สวัสดีครับ ผมหลังครับเอา
ครับ
ไม่ใช่พี่
ครับสวัสดีครับผมเจงครับ รับทราบครับ
สวัสดีครับจ๊อบครับจ๊อบรับทราบมาไก่เจงครับ
ผมพบกับรายการครับเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งอีกแล้วครับผมโอ้โห วันนี้ครับผม ใช้คำว่ามื้อสันวันดีแล้วกันพี่มื้อสันวันดีคือวันที่ดีและวันที่เหมาะสมครับผมนะฮะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์มาให้พี่ๆครับ
อ่าโอเค ครับ
เอ้ย
เคยกินแมงดาทะเลไหมพี่
เคยกินแค่ไข่มันนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อ่าครับแต่วันนี้เราเซอร์ไพรส์มากกว่านะครับพี่วันนี้เรากินไข่เฮลากันครับ
คืออะไรใครเหล่ะ
มันคล้ายๆตัวแมงดาพี่แต่มันกินไม่ได้
เหรอ
ใช่ครับถ้าบางคนแพ้พิษก็คือตาย ถ้าบางคนแพ้พิษก็คือตาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะ
เดี๋ยวนะนะ ขอไปดิ
มันคล้ายๆแมงดาอันนี้
มัน
อ่า
อันนี้อันนี้เข้าใจแต่มันกิน
คล้ายๆแมงดา ใช่พี่
กินไม่ได้
ไม่ได้
แต่มันกินไม่ได้ครับ
แต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์
อ่า
ใช่เราจะกินไข่เฮลา
เฮอ่า
มึงเหมือนเอาปลาปักเป้ามาให้กูแล้วก็บอกว่าเออไม่มีเคฟอ่ะ
นั่นแหละพี่แต่ว่าจะหนักกว่าปลาเพราะว่าไม่สามารถเอาพิษมันออกได้
โอ้ หนักกว่าด้วย
ยังจะพูดอยู่อีก
โอ้เดี๋ยวมัน
เราต้องรีบลงไปแล้วเพราะเดี๋ยวน้ำจะ
เออใช่พี่เดี๋ยวน้ำมันขึ้น
อ๋อเออเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นไม่ทันไป
เรารีบลงไปกันดีกว่าป่ะ ใช่ครับพี่
ไป
พี่เคยใส่กระดานกันไหมครับพี่
โอ้โหหน้าเหมือนกูชาวประมงมั่งมั้งเนี่ยหน้าหน้ากูเนี่ย
นี่ครับพี่ สถานที่ที่เราจะลงกันครับวันนี้ครับ
อืม
นี่นะ
ใช่ครับพี่
มัน
แล้วไปยังไงเราจะลงไปยังไง
มันเออ
นี่ครับมันจะมี
เราเดินลงไปเลยเหรอ
มันจะมีเอ้ย <laughs> ไม่ได้พี่
อ๋อกระดานกระดาน
ใช่ครับแต่ปกติก็เดินเดินลงได้นะพี่
เหรอ
ใช่เพื่อนผมเคยลงไปแล้วรอบนึง
เป็นไง
เป็นยังไง
ยังไม่เห็นเลยพี่ตอนนี้
ถึงว่ามึงยืนคนเดียว พ่อ
อันนี้กระดานที่ว่าใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราพูดถึงครับ ผมว่าใส่ใส่มันธรรมดาไปพี่
มันตั้งไงทำไง
ทำไงอ่ะ
เราถ่ายลงไปแล้วเราคลิกทิปเลยไหมหรือไม่ทรีซิตี้อะไรเงี้ยพี่
โหมันจะไทย เมื่อกี้ผมดูนะผมกะว่าผมจะนอนแล้วก็เอามือกวาดเอาอย่างนี้ได้ไหม
อ่า อาจจะอาจจะทำได้
อาจจะได้ด้วยมันยังไงอุปกรณ์อุปกรณ์
ได้ยินไหมล่ะ อุปกรณ์ครับพี่ก็ง่ายๆครับผมก็คือกระดานใสครับ
ครับ
อ่า
นี่เราจะมีกระดานคนละอันกันครับพี่
อ่า
คนละอันแล้วก็เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆไปตามแนวไม้ไผ่ครับไปตามแนวไม้ไผ่แล้วก็มันจะมีล้อยางยางนอกของพวกรถแบบรถกระบะรถปิกอัพรถอะไรเงี้ยเดี๋ยวจริงๆนะผมเดี๋ยวผมไปถามรุ่นแกก่อนว่ารุ่นอะไร
เอาไม่ต้อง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 เห็นเป็นล้อครับออก
เอ้ย
อ่ะเป็นล้อยาง
เห็นแล้ว
เสร็จปุ๊บแล้วก็เขาจะไปฝังไว้ตามไม้ไผ่พี่แล้วก็แมงดามันจะเข้าไปซนอยู่ตามพวกแบบยางอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่ในล้อเนาะ
อ๋อ
อ่าอยู่ในล้ออุ้ยไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วครับอันนั้น
เออ
อันนั้น
ชาวประมงอะนะ
อันนั้นชาวอันนั้นชาวประมงเหมือนกันครับคนหนึ่ง
เอาเช่าเช่า เอ๊ะเหมือนจะติดนะ
ผมว่าน่าจะไปส่งติดมากกว่า มันมันมันลึกไหมพี่โคลนครับข้างล่าง
เออมิดหัว
มิดหัวเลยพี่
เอาหัวเข่าหัวเข่าเขา
หัวเข่า
อ๋อ
พูด ประมาณเข่าครับประมาณเร็วไปหน่อย
นี่ถ้าสูง นี่ถ้าสูงมานิดนึงก็หัวควาย
ใช่ครับพี่
พูดหนักเลย
ถ้าใครขาสั้นน่าจะมิดหัว
โอ้
เอากูมาทำอะไรเนาะ แต่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ
ใช่ไหมพี่
ครั้งแรกเลยน่าสนุกดี
พี่อันเนี้ยอันเนี้ยสนุกเชื่อผม
ครับ ต้องลอง
ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันพี่
ครับ <laughs> ดูท่าทางก็รู้แล้วล่ะ
ไปครับพี่อ่ะเดี๋ยวผมส่งตัวให้ครับพี่
เอานะ
อ่าปึ๊บเป๊ะอ๋อเอาขาวางตรงนี้พี่เอาขาวางตรง
เขาต้องเอาเข่านั่งลงไปไหมอ่ะ
นี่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 คุณดู
ฟองน้ำครับ อ่า
step คุณดู step ผมก่อนนั่นแน่นั่นแน่เออ นี่ทำไมฮะ
โอ้จริงๆเราถ้าเรายืนแล้วปุ๊บเราเอาเราเอาไม้แบบ เหมือนคนจีนนะพี่ที่แบบ
อ๋อค้ำยัน
อ่าค้ำยันไปเลยอะไรเงี้ย
เออมันก็น่าสนใจนะวิธีนั้นน่ะ
ผมว่าก็น่าจะได้นะ ใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพวกพี่ลง
ไอ้มึงมึงเอานำนำไปเลยนำตำก่อนนำก่อน
โอ
เอา
้
แล้วชื่อเซียนผีแค่เหมือนกูอะ
ไปไป ไป
เอาไป
ไปเลยพี่
เขาบอกให้เราไปทางซ้ายนะมันเลี้ยวยังไงวะ
มันไม่ไปวะอืม
กูวิ่งตามเลนถนนมึงดีกว่า
กูก็อยากจะตรงเนี่ย
เดี๋ยวเรามาถูกทางไหมเลยพี่ เอาจริงๆเอาละครับผมเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องครับทุกคนครับผมนะฮะหากใครอยากจะมากินแมงดาสดๆครับแนะนำครับผมตลาดสดครับง่ายสุดแล้วฮะ
หมดวันนี้ไม่มีแล้ว
ยกแผ่นเพื่อเลี้ยวยกแผ่นเพื่อเลี้ยว เลอะหมดแล้วกระดานกู เลี้ยวไม่ได้จับ
ทำไม
กู
หาอย่างเดียว
กระดานกูดำแล้วเนี่ย ของคนอื่นเขาก็มีเชือกให้ดึงบังคับกันดิของกูไปไหนอ่ะ
อ๋อพี่แต่ถ้ามันเข้าร่องปุ๊บมันจะง่ายกว่าเดิมพี่
ทำไมนะ
เนี่ยถ้ามันเข้าร่องแล้วมันจะง่ายฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงๆสนุกนะพี่ ไปไหนพี่ไปไหน
ช่วยกูด้วยเลี้ยวไม่ได้
ยกกระดานยกกระดานของผมยกกระดานมึงยกมาทั้งแผ่นเลย
บอกอ่าวไทยบ้างอีก
เฮ้ยแต่มันมันมันเริ่มง่ายพี่ออกมาข้างนอกแล้วมันเริ่มง่ายนะฮะ
อ่าเหมือนกับว่าโคลนมันไอ้เพราะไอ้ตรงนั้นมันเหมือนพวกขยะหรือไอ้เศษหอยอะไรเงี้ยมันเยอะมันก็เลยหนืด
ใช่ใช่ครับมัน มันไม่ลื่นมันไม่ลื่นพี่
ใช่
ไปมาแล้วมาแล้วพี่
ฝั่งอันดามันโคตรสวย
เอาไปดูมาแล้วเหรอพี่
ไอ้โทรไปมาแล้ว
เฮ้ยน้ำท่วมของกูนะ เหลือคุณจอม
พี่ดักเนี่ยได้ไหม
ไป ไป
เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนเลยพี่
นี่นี่มันอยู่ในนี้เนี่ย
มันอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมลองยกขึ้นมานะ
อ่ะเจ๊เจ๊สิ
เอาเลยพี่
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเป็นแผงเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออเนี่ย
ข้างหลังครับ
เออโอ้โห
หลายตัวเลยเอาออกมาไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแกะตูดให้พี่
มา
มาครับชมผลงานครับ
นี่
อุ้ยอุ้ยเป็นแผงเลย
อุ้ยอุ้ย
ใช่เพียบเลย
พี่
เออ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วมันเข้าไปอยู่ยังไงอ่ะอ๋อเขา
เอาออกมา
ก็นี่ไง
ก็ซื้อมาตอนเช้าแล้วเข้าไปโยน
ไม่ใช่
เนี่ยมันมีรอยรูเข้าอยู่เนี่ย
อ๋อมันมุดเข้าไปโอ้ยลืมเลยอ่ะ
โอ้แต่จับได้เลยใช่ไหมพี่มันไม่มันไม่กัดใช่ไหมครับ
ไม่กัดครับ
แต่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 หางมันแทงไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
แทงได้ครับ
ฮะ
อ่ะ
แต่ไม่ปวดไม่ปวดไม่เป็นไร
แต่ครับ ใช่เขาบอกอยู่นะมันมันเจ็บนะ
ไม่ปวดอ๋อ
ก็คือก็เจ็บแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็หายแล้วแต่
แต่ว่าไม่ปวด
มันก็จะต่างอะไรกับไม่ปวดเหรอพี่
ว่า
แล้วแล้วแล้วผมต้องดูยังไงว่ามันจะมีไข่หรือไม่มีไข่พี่
ตัวผู้ตัวเมียก่อนแล้วกัน
อ่ะ
ดูไงฮะ
อ่าวิธีดูตัวผู้ตัวเมียพี่
ดูยังไงพี่พี่มาแนะนำสักนิดหนึ่ง
อันไหนถ้าหน้าเว้าลงไปอ่ะตัวผู้
หน้าเว้าคือยังไงพี่
ตรงนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
อ่าน่ะแต่ถ้าเต็มตัวเมีย
แล้วถ้า อ๋ออันนี้คือตัวผู้เราปล่อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อเพราะเราจะเน้นตัวเมีย
เพราะว่าเราต้องกินไข่มันครับ
ไหนสิหามาว่าตัวไหนตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้เว้าๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าเฮ้ยเป็นแล้ว
ตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้
เฮ้ยผมไปจับ
เอาเนี่ย
แมงดาทะเลขายดีกว่าพี่
เออไป
เฮ้ยอ๋อคุณผู้ชมดีทางด้านนี้เลยเหรอ
รู้แล้ว ผมเก่งแล้ว
เชี่ยเพิ่งจับสองตัวนะ
เขาบอกตัวเมียจะใหญ่กว่าหน่อย
<laughs> ตัวเมียจะใหญ่กว่าหน่อยดูข้างในครับไม่น้อยนะครับข้างในใช้คำว่าเป็นเป็นฝูง
ใช่น่ะคู่ป่ะน้ำเกาะคู่อยู่อย่างนั้นอ่ะคู่ไหม
อ่าคู่คู่นี่นี่ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
อ่านั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้ว
เจอเจอตัวเมียแล้ว
เกาะคู่เนี่ยแมงดามันจะคู่อย่างนี้แหละ
ไอตัวไอตัวโดนทับเนี่ยตัวเมีย
อ๋อ ใช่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 พี่เราปล่อยผัวมันไปไหมเราเก็บเมียนไป
อ่าอ่า อ่าใช่
แหมทำเหมือนชีวิตจริงกูเลย
นี่ไงเขาถึงเรียกแมงดาอ๋อ
เออนี่นี่ครับแล้วเราดูยังไงว่ามันมีไข่ไหมพี่
เนี่ยแค่นี้ไหนไข่
ไหนแล้วไข่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋ออ๋อข้างในนี่ไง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 
นี่ไง
อ๋อขอบขอบ
นี่ไงเป็นเม็ดๆเนี่ยพี่
อ้าว
อ๋อไปเราไปดูตามล้อดีกว่าพี่
นี่ไงอยู่ข้างหลังนี่เอง
ไป
โคนอ่ะ
เอากระดานผมไปเก็บซะ
ไป
แล้วแล้วเวลาเราจะยก
ไป
แล้วดอกลูกมัน
เฮ้ยยังไง
ไปเก็บมาแป๊บเดียวได้ขนาดนั้นเลย
มีมีมีพี่
มีคู่
มีเนี่ยแหละมึงเอาปูขึ้นมาโชว์เลย
เฮ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ดาเอ้า
ยโอ้ยเอาน่าจะมีอยู่นะ
นี่อ่ะมีไหม
อ่ามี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 พี่
นี่ไงนี่ไงข้างๆอ่ะ
มีนะครับเหลืองๆเลยแต่อาจจะไม่เยอะเท่าตัวแรกๆแต่ก็พอได้อยู่ รู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้เวลาล้วงล้วงเนี่ย ตัวผู้ อ๋อตัวผู้ทั้งคู่เลยพี่ไปกลับเข้าไป ไปครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับพี่เพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นมากแล้วครับแล้วก็มันน่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวก็ต้องพ่อซ้ำนี่ครับพี่น้องอุ้ยอันนี้หอยแครงหอยแครงหอยแครงพี่อุ้ยแต่หอยแครงตัวใหญ่มากพี่อยู่นี่สองลูกแทบจะเต็มมือพี่โคตรใหญ่เอาจริงวันนี้ผมกินแค่หอยแครงก็พอนะไปเราย้ายขึ้นไปข้างบนกันครับเพราะว่าตอนนี้น้ำก็ใช้คำว่า
ท่วม
ถึงแล้วครับตอนนี้อย่าใช้ว่าท่วมเลยพี่ท่วมแล้วครับ <laughs> ไป
ไป เอ้านี่เราจะไปไหนกันต่อเพราะเมื่อกี้เราหยิบเอ่อแมงดาอะไรมาเต็มเลย
แมงดาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ผมเห็นพ่อแกไปเอาหอยนางรมกับหอยอะไรสักอย่างนี่แหละคล้ายๆหอยแมงภู่
จริงไหมเนี่ย
อ๋อเอาแล้วมีอะไรกินกันละคืนนี้
ใช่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 แต่แบบสดๆเลย
หนำมาแล้ววันนี้
เป็นตะกร้าเลยพี่
แต่อยากให้ดูน้ำก่อนเนี่ยที่เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้แป๊บเดียวน้ำขึ้น
เพราะตรงนี้มันขึ้นมาแบบแป๊บเดียวขึ้นท่วมอ่ะ
แป๊บเดียวครับ
เขาบอกว่าถ้ามันแบบขึ้นมากกว่านี้มันก็คือมิดหัวเราได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่บินหัว
แล้วเราจะไปทำอะไรกินตรงไหนกันดี
ไปทำกินที่บ้านพี่เขาครับ
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นพวกแบบเหมือนศาลาหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่น่าจะพอดี
อ๋อเป็นเป็น
ใช่
ชิวๆ
ริมริมคลองแบบน้ำก่อยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ชิวชิวชิวๆเลย ใช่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 ครับ
เออดี
เออเดี๋ยวว่าแต่ละบ้านแกหลังไหนพี่
เดินไปไหนเนี่ย
ยังไปอีกไปอีกกูจำได้กูจำได้
เออ ผมยังไม่รู้อยู่เลย
ไม่ได้
เอาพี่จำได้เหรอพี่
จำได้ก็ตอนแรกกูไปยืนคุยกับเขาอยู่ยาวเลย
โอ้โหเปลี่ยนชื่อรายการเป็นเซียนเจงดีกว่า
เอาเหรอ
ดีกว่า
มันตั้งแต่ลงตรงโคลนแล้วนี่ก็นั่งอยู่แต่ใครพิธีกรใครตากล้องใครอะไรกัน โอ้
แยกกันไม่ออกเลยทีเดียว
กูถึงว่าชื่อรายการเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งอ๋อมึงเฮ็ดทุกอย่างเลย
ใช่ครับเอาทุกอย่างครับครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในบ้านครับผมแล้วก็เราจะทำเมนูอะไรไปลุ้นเอาครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรครับเราก็ทำตามนั้นแหละพี่
ครับ ไป
ไป
เลย
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับผมเราก็เข้าสู่ช่วงทำอาหารครับ
ครับ อ๋อเหรอชื่อช่วงแค่แค่ตรงนี้เลยเหรอ
อ้าวมึงจะเอาช่วงอะไรก็เขามาทำอาหาร
ไม่มีแบบว่าเออ เออยำครัวสนุกสนานอะไรไม่ไม่มีล่ะ
ไม่มีครับพี่ตอนช่วงไปก็บอกว่าช่วงไปครับ
อ๋อ
ช่วงหาก็ช่วงหาครับ
เออก็ ก็ชัดเจนดีอะทำไม
แล้วก็ช่วงนี้ก็ช่วงทำอาหารครับ
อ่ะกันแล้วแต่มึงแล้วกันนะอ่ะ
<laughs> อันนี้กินกี่คนครับเนี่ย
อันนี้แหละครับพี่ก็มีแค่เราสามคนนี่แหละ
โอ้โห
เต็มเหนียวมาก
หมดเนี่ยนะ เอาไหนเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างยังไงสิ
วัตถุดิบที่เราไปหาอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยครับ
นี่
อ่าแมงดา
แมงดาครับ
โอ้ยเต็มเลยไอตอนที่เราไปไปหยิบหยิบกันอะ
สามตัว
อะไรเออกูเหลือไปดูตรงนี้เอาจะสามสิบตัวเอานะ
ตัวนั้นมันเป็นแมงดาตัวเมียใช่ไหมพี่
อ่ะ
มันออกไข่แล้วมันโต
อันนี้เราถ่ายกี่กี่ปีเนี่ย
อันนี้ตอนนี้กูยำยำไปดิพอเผื่อไม่ออกเป็นร้อยเลยเหรอโอ้โห
โอ้ยปัญญาอ่อน
ครับผมไม่นานแล้วก็พอดีพี่แกพี่เจ้าของบ้านแกที่พาเราไปวันนี้ครับแกก็เอากระเบนมาฝากด้วยพี่
อือหือ
โอ้ปลากระเบน
โอ้นี่
ใช่กระเบนมาฝากแล้วก็มีปลาดุกทะเลด้วย
เหรอ
อ่
อ่า
ใช่ครับก็คือเป็นเมนูสิ่งมีชีวิตเนื้อดีเลยแล้วกันก่อนอื่นอย่างแรกเราต้องจุดเตาก่อนครับได้ไหมพี่พี่จุดเตาได้ไหม
า
เดี๋ยวลองดูครับ
อ๋อเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมทำดีกว่าทั้งนั้นใส่ถ่านนี่ก็ไม่ได้แล้วพี่
<laughs> เอาเหรอเราใส่แค่นี้ผิดเลยเหรอ มีอะไรง่ายๆผมช่วยไหมระหว่างเนี้ยเออ
เออมัน
หั่นมะนาวรอก็ได้ครับ
โอ้
โอ้
หั่นมะนาวเป็น
ย
ย
แว่นเป็นแว่นเป็น
อ่
อ่
ซี่ๆไว้
าบอกเลยนะ
า <laughs> บอกเลยว่าง่าย
ไม่ง่าย
ปกติพี่ไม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 ่ค่อยได้ทำอาหารกันใช่ไหมพี่
โอ้ยอย่าเรียกว่าไม่ค่อยเลยครับ
คือถ้าไอเนี่ยก็คือสั่งกินส่วนของผมก็สั่งกิน
อ๋อ
เขาบอกเป็นแว่นๆไม่เหรอ
นี่ไงแว่นไง
มึงเนี่ยใช่อ่ะ
เนี่ยแว่น แว่น
เฮ้ย
แว่นไหม
พี่เหลือเยอะจังอะ
ลูกมันใหญ่
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหั่นมะนาวที่ถูกต้อง
ไอ้อะไร
ตั้งให้หัวกับท้ายเอาส่วนไหนส่วนหนึ่งวางไว้พื้นก็ได้พี่แล้วก็เสร็จปุ๊บเราผ่ากลางก่อนเลยครับผ่ากลางมาอย่างนี้เลยครับแล้วก็ผ่าอีกหนึ่งซี่ครับผ่าให้เป็นสี่ซี่ครับแล้วพอเราผ่าสี่ซี่เสร็จปุ๊บเราเอาจับตัวนี้พี่หั่นลงแล้วเราอ่ะหั่นเอาแค่ตรงเม็ดมันออกใช่พี่เนี่ย
เอาแกนออก โอ้ทีนี้ก็ใช้งานได้ทั้งทั้งทั้งลูกอะ
ใช่ครับก็แค่แกะเม็ดออกมันก็จะเหลือแค่นี้เอง
แต่ไอ้ที่มึงเหลือ
นี่ <laughs> เหลือจากกับต้น
เดี๋ยวรอถ่านติดพี่ช่วงระหว่างรอเราก็ทำจิ้มซีฟู้ด
เออ
ได้เลยได้เลย
ใช่พี่ เอาช้อนยาวคนช่วยก็ได้พี่ อ่าประมาณนี้พี่แล้วก็เดี๋ยวเราชิมครับ
ลืมอะไรเปล่า
เฮ้ย
อันไหนครับพี่
นี่
อ๋อมะนาว
หั่นใส่แห้งเลย
ลืม ลืมเปล่ามันต้องเปรี้ยวหน่อยนะ
เอาคน
หมดเลย
หมดเลยครับพี่
อ่ะทีนี้มา test กัน test อ่ะคุณ test ก่อน
มาหน่วยชิมเฮ้ยโอ้โหแต่หน้าตาใช่แล้วป่ะ ได้ ใช่เลยลองแบบหอยนางรมพอมีซีฟู้ด อือ โอ้โหโคตรแซ่บ
ใช่ไหมพี่ได้ไหมเอ้ยผมว่าปูตัวเดียวย่างไม่อร่อย
อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวทำต้มยำปูให้กินดี
เฮ้ยเอาโหพี่ชอบที่
อ่า
สดน้ำหน่อยเพราะว่าเราไม่มีเมนูน้ำเลย
ชอบกิน เออมันมันแห้งเกินอะไร
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวมันแห้งเกินแต่ระหว่างนี้เราย่างทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวผัดเราไปทำผัดทีหลังก็ได้ก่อนอื่นเราก็ต้องเผาตะแกรงครับ
ครับ Okay.
เผาตะแกรงให้มันให้มันไหม้พี่เดี๋ยวเรากินปลากระเบนกันเคยกินไหมพี่ถามจริงยัง
ไม่
ผม
ไม่เคยใช่ไหม
เคยเนี่ยเนี่ย
ผมเคยผมเคย
ผมไม่เคยเลยผมอยากลองเหมือนกันว่ามันมันไอ้กรึบกรึบที่มึงบอกกันเนี่ยมันมันจังใส่วะ
มันก็เหมือนกินเอ็นวัวเอ็นอะไรเงี้ยพี่
อยากลองสัมผัสกึบกึบอ่ะเหรอ
เออ
งั้นมึงลองตอนนี้เลยก็กึบนะ
มันก็เอาที่มันสุกหน่อยก็ได้ อ๋อ เออเออ
เลยดีกว่า
สดขนาดนี้นะ
ใช่พี่มันสด
อืม
เอาจริงๆถามว่ามันอร่อยขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
อ่าแต่มันอาจจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อีกรสชาติหนึ่งผมว่าผิวสัมผัสมันดี
ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราต้องรอมันน่าใช้เวลาอยู่
ใช้เวลาอยู่
อือฮึแล้วแต่ว่าเราเราจะเอาเมนูอะไรมาทำอะไรบ้างนะแมงดานี่
เดี๋ยวเรา แมงดาเดี๋ยวเราเอามาย่างพี่เอามาย่างให้มันหอมๆครับแล้วก็เราก็ขูดไข่ออกมาแล้วก็ทำยำไข่แมงดา
อือฮึ อือฮึอ่ะ
ใช่พี่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นมีมีต้มปูอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนผัดปลาดุก
อืม
ครับเรามาเจอกันตอนผัดปลาดุกเดี๋ยวไปชมบรรยากาศอินเสิร์ตแบบสวยๆงามๆตามสไตล์เฮ็ดอย่างเซียนครับ โอ้ยพอดีเลือดๆครับพอดี อันนี้พอดีเลย
โอ้ย
เอาโชว์โชว์ให้กล้องดูนิดนึง
เลือดเลยพอดีเลยพอดีเลย
ชอบเลยชอบเลย ชอบเลย
โอ้
โอ้โห โอ้ยพี่หวานมาก ที่มันหวานที่มันฉ่ำที่มันแบบรสชาติเหมือนแบบเป็นอย่างเงี้ยได้เพราะว่ามันมันเป็นหอยแครงไทย
อ่ะหอยแครงอันเนี้ย อ๋อ
เอาล่ะ
แครงไทยใช่พี่ตามตลาดเป็นหอยแครงต่างประเทศยำไข่แมงดา
เหรอ
มา อย่างแรกคือเราต้องปอกเปลือกแล้วก็เอาเส้นเมาออกก่อนพอดีพี่แกแนะนำบอกว่าให้เอาเส้นเมาออกด้วย
อ่าคือบางทีมันจะมีเส้นที่อยู่ข้างในโอเคเราไม่ได้ไปไปกว้านไข่มันถึงข้างในหรอก
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแต่ว่า
แต่ว่าก็ safe safe ไป
เอาออกก็ดีอะไรเงี้ยครับอย่างแรกเราก็จะ
อือฮึ ไหนมันเริ่มจากยังไง
ตัดตัดก่อนพี่เปิดเปิดเขาเรียกว่าเปิดเปิดกระเพาะไข่มันก่อนครับ
อ๋อเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนเหมือนเรานึกภาพว่ามันมีจานซ้อนกันอยู่แล้วเราต้องแง้มฝาเปิด
นึกภาพเป็นเปลือกแมงดาง่ายกว่า มึงจะยกตัวอย่างให้มันยาก
แทนแทน
โอ้ย
โอ้ย
เพียบ
โอ้ย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ลูดออกมากวาด
อ่า
ใช่ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะขูดไข่มันลงพี่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเส้นเมาตรงตรงกลางๆนี่นี่นี่ครับมันคือตรงนี้
กวาดออกมา อ่าไหนไหนเส้นเส้นมันยังไงนี่ อ๋อมันก็เหมือนกับเหมือนกับสันหลังมันที่ยันหางมันอ่ะ
จริงๆผมว่า อ่า ผมว่ามันน่าจะเป็นกระเพาะมันแหละ
เหรอ
อือฮึ
ใช่ใช่ครับที่เขาเรียกกันว่าเส้นเมาน่าจะน่าจะน่าจะเป็นกระเพาะ
เห็นเขาบอกบางคนเรียกขี้เรียกอะไรอย่างงี้
แต่กินแล้วจะเมาอย่างงี้เหรอ
ใช่ใช่ เขาว่านะ
เหรอเอาไว้หน่อยไหมล่ะ
อ๋อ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 คือมึงคือมึงกล่าวว่าเมาทางนี้แทนอ่ะ
เออเซเว่นมันไม่มันยังไม่ขายสิ
เดี๋ยวมึงไปโรงพยาบาลนะมึงอ่ะ
คือเส้นนี้
อ่าอ่าเออเออมันเห็น
เส้นนี้
ตรง
เป็นเส้นเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
กลางเลย
ใช่ครับเป็นเส้นตรงกลางนี้เลยเราก็แค่ ดึงมันออกครับ
ดึงออกมาดึงออกมาไข่ไปหมดเลยดึงออกมา
เออทีหลังนะเวลาไปร้านเหล้านะ
อ่า
น้องแมงดาตัว
ไอ้น้องเอาไอ้เส้นเมาแมงดามาหนึ่งดิเอาเหลามาสักเจ็ดตัว
โอ้โหดูไข่ครับ
โอ้ย
ช้อน ยัดเอาลงหม้อครับ ลงหม้อเดี๋ยวเราจะยำกันในหม้อครับแล้วค่อยเทกับกระดอง
เออ
อือหือ
เอางี้เดี๋ยวผมช่วยขูดไข่ดีกว่า
นั่น โอ้เออ
มาเรายำกันดีกว่าพี่
ยากเลยยากเลยทีนี้
มา
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะสามตัวเนี่ย
เอาเรื่องนะพี่เอาจริงก็กินอิ่มเลยเอาละครับท่านผู้ชมมาแล้วครับได้เวลาครับได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วอย่างแรกครับผม
ครับ
หอมแดง
หอมแดงครับใส่ไปเลยครับยิ่งใส่เยอะยิ่งดีอันนี้ผมบีบให้มันแตกนะพี่พริกครับพริกสดชอบเผ็ดไหมพี่
ผมชอบมาก
โอเคครับงั้นใส่หมดเลย ก็สีมันน่ากินจริงนะ
ใช่ดิ อือหือมันไม่รู้เรื่องอะดิ โอ้โหใช่เลยใช่เลย
อันนี้ครับผมก็คือยำผักใส่ไข่แมงดานะครับ
<laughs> ผักเยอะเหลือเกิน
ผักล้วนๆเลยครับเดี๋ยวเราตัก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 
กูจะหาไข่แมงดาไม่เจอเอา
ไข่เราเอาแค่เป็นความเมามันๆพี่ให้มัน
เออเป็นเน้นกรุ๊บกรุ๊บอะไรไป
ไม่เน้น
อุ้ย
โอ้ย
อืม
ใช่จริงๆด้วยเด็ด
นี่ถ้าไปหากินตามที่อื่นนี่กูว่าหลายพันนะ
ถาดเนี่ยนะเออ
เออกว่าจะได้แบบอย่างนี้ต้องถือว่าไอ้ตัวนี้นี่เขา
เออมันทำอร่อยจริงๆว่ะ
สมคำล่ำลือนะแต่เมื่อว่าเราปกติเออเราเห็นจากที่มันแบบว่าไปจอยคนอื่นหรืออะไรเงี้ยเราก็เออมันก็ดูประมาณนึงแหละมันก็เออก็คนทำเป็นเพื่อนกูก็ทำเป็น
ตอนแรกกูไม่คิดอย่างนั้นนะ เออ เออ
แต่พอมาเจอเองเฮ้ยมันมันระดับพระกาฬนะเพราะหลังกล้องไอ้เราเห็นตลอดเลย
แมงวันตอมเหรอ
เริ่มใส่มะม่วง
เอาอีกฮะ กูชมตั้งนาน
เนี่ยแล้วกูก็ไม่รู้จะพูดไงต่อจากประเด็นเมื่อกี้เลยทีนี้
เออกี้ก็นั่งชมอวยตัวโยนอยู่แหละ
เฮ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยจริงฝีมือจริงๆว่ะตอนแรกก็เห็นแบบว่านั่งดูมาก็นึกว่าเออเป็นคนคนหนึ่งที่แบบพูดไปเรื่อยไร้สาระไม่มีแก่นอะไรชีวิตอ่ะไม่น่าจะมีอะไรดีอ่ะ
อืม
พูดตรงนะ
อืมอืม
เออแต่ เออพอ
อันนี้ชมป่ะพี่
อันนี้กำลังจะพูดว่าเอ้ยแต่พอมาลองฝีมือจริงเออเฮ้ย
เออของจริงของจริง
ก็ก็ร
ต้องยอมรับ
ู้สึกประทับใจมันหน่อย
โอ้ได้หน่อยเดียวเองเออ
พูด
หน่อย
มัน
เล่นพูดเล่นพูด
เดียวเองเหรอ
มันนั่งทำแทบจะทุกอย่างเลยมึงกับกูมึงกูนั่งเหมือนคนพิการอ่ะ
เล่นพูดเล่น
โอ้
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
แต่อันนี้ใกล้เสร็จแล้วพี่เดี๋ยวเราเอามาทำให้มันเปรี้ยวทีหลังเดี๋ยวเราลงปูปูสุกปุ๊บยกเลย
เนี่ย นี่ยังเหลือผัดปลาดุกทะเล
ปลาดุกอีกนะเนี่ยคนนี้เราจัดหลายเมนูกันนะ
โอ้ย
ใช่ครับ เยอะเลยอ่ะคือเยอะเกินด้วย
<laughs>
นี่คือเราทำตั้งแต่เก้าโมงนะนี่จะเที่ยงแล้วเนี่ย
นั่งมาจนแดดแม่งจะไล่หลังกูแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้เราใส่ผักแล้วก็ปรุงให้เปรี้ยวสุดท้ายก็เสร็จแล้วครับพี่
ครับผมปรุงเปรี้ยวต้องใส่เลยปรุงเปรี้ยวเลย
เออ มะนาวเนี่ยผมหั่นไว้รอเลยเนี่ยมะนาวเนี่ย
ได้ใช้แล้วพี่ได้ใช้แล้วแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะผัดกะเพราพี่
ภูมิใจเหลือเกิน
อ่า
ครับ
เราจะผัดกะเพราแต่ว่า
สุดท้าย
ก่อนอื่นอยากให้พี่ลองชิมกันดูก่อน
โอ้ยถนัดอยู่แล้วผมอะเรื่องชิมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ยังยังเดี๋ยวปรุงมะนาวก่อน อ่า อ่ะ
เอาละเอาละ
เอาคนสิพี่
คือรออยู่
อ๋อรอให้บีบให้หมดก่อนแล้วค่อยคน โอ้ยได้แล้ว คล่องคอเลยทีเนี้ย
มาเดี๋ยวผัดกะเพรากันดีกว่าพี่
ครับ
เหลืออันสุดท้ายละ
จัดไป
สุดท้าย มา
กินข้าวกันดีกว่าพี่
หลังจากที่เราเหนื่อยกันมาทั้งสามคนแล้ว
มา
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ก็กินข้าวกันฝีมือ
เออเราพูดมาได้ยังไงเนี่ยสามคนมันเหมือนมีมันอยู่คนเดียวอ่ะอ่ะเนี่ยแจกข้าวเหนียวแจกข้าวเหนียว
ขอบคุณครับพี่
เนี่ย
เออลองดิครับ
ผมชิมให้ดูนะพี่เอาเลยครับ กรึ๊ดกรึ๊ดจะกินจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้พี่หรือจะกินเพียวๆก็ได้ครับมันจะเหมือนย่างปลาไหลอุนางิพี่
อืม
นะครับ
อร่อย
เทสกับจิ้มซีฟู้ดสิ เว้ย
ไม่ธรรมดา
โอ้ย โอ้ยมันมีเป็นเนื้อแบบอะไรเนี่ยนะขึ้นมาตลอดเลยว่าเหมือนกินปลาหมึกในหัวตอนแรกอ่ะเออแต่มันมีทั้งทั้งกึบทั้งเนื้อผสมกันเลย
ใช่พี่ ใช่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  ใช่ครับ
ใช่
เฮ้ยดีว่ะ
เอายำเลยไหมพี่
มา
ยำแมงดาครับผม
เดี๋ยวทำหกจังเลยอ่ะ อืมอุ้ยเยี่ยมเลยกุ๊บกับกุ๊บกับเลยแหละ
อร่อยทุกอย่างเลย
เออฝีมือมันสุดยอดจริงป่ะ
ผมขอลองปลาดุกทะเล
เออนี่นี่นี่ไงนี่
อันนี้เนื้อดีครับปลาดุกทะเล
อือหือ เนื้อยังเด้งๆอยู่เลย
เนื้อมันผมว่ามันดีกว่าเนื้อปลาดุกแบบปลาดุกเลี้ยงปลาดุก
โอ้ย
นะ
ตามตามตลาดอะพี่ป
อ่าอ่า
ลาดุกนาอะไรเงี้ยครับ
โหชอบทุกอย่างเลยว่ะไม่รู้จะตัดสินว่าไหนมันดีสุดเลยอ่ะมันอร่อยหมดเลยอ่ะ
อืมอร่อยหมดเลยแล้วแบบ
ขอบคุณมากครับพี่
คือมันอยู่ในระดับที่เผ็ดกำลังดีที่ผมก็ไหวอยู่นะถึงแม้จะนั่งเหงื่อแตกอยู่เนี่ยแต่มันแบบเผ็ดอร่อยแล้วเราอยากจะกินอีกอ่ะ
อืม มันครบรส
ตอนนี้กูลืมความทรมานของไอ้ตอนที่เราไป ไปไถโคลนไถอะไรทิ้งไปหมดแล้วพอเราได้จบ happy ending แบบนี้
เอาละ
มาแล
แว้
วร้อนๆพี่
บ
อันนี้เอาไปซดแก้เลี่ยนเพราะว่าเรากินอาหารรสจัดกันทั้งหมดเลยตัวนี้จะช่วยแบบตบให้บาดคอออกไปเลยพี่
อือฮึ อ่า
โอ้ย
แจ่มเลย
โหอย่างงี้ซดได้ทั้งวันนะกว่า
โอ้ยปูยังดี
แล้วตรงกลางมันดีมากครับ
โอ้สุดสุดยอด
เขาชวนมาอีกมาไหมพี่
แน่นอน
มา
ไม่ต้องพิษเลย
<laughs>
อีกสิบ อี พี กูได้อะแต่ว่ากูไม่เอาโคนแล้วนะ
เออกูมาครึ่งหลังเลย
กูมาตอนเนี้ยช่วงช่วงแถวแถวแถวเนี้ย
เออ
ยิ่งได้หาเองยิ่งอร่อยพี่
ใช่
ใช่
มันคือเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของอาหารเลยนะ
เริ่มเข้าใจเสน่ห์แล้วนะว่าแบบว่ามันไม่เหมือนเราไปลงร้านหรือว่าไปสั่งมากินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ครับ คือร้านมันก็จบแหละเออมันก็แบบมันก็ไปมันก็กินอร่อยแหละพี่
อ่าฮะ
แต่มันไม่ได้อารมณ์นี้
ใช่ นี่จากที่ลองชิมทั้งหมดนะผมชอบไอ้นี่ว่ะ
อ่ะเหมือนกัน
อะไรพี่ผัดปลาดุกเหรอ
เออปลาดุกปลาดุกทะเล
อ่า
แต่มันมันไม่
คือคืออันอื่นมันไม่ได้แย่นะ
ใช่ มันไม่ได้ชอบที่สุดแบบโดดอย่างนี้ แม่งเลี่ยๆมาเลยแต่อันนี้
ใช่
รสรสมันดีพี่
นิดนึงเออ
อ่าอ่ามันมันเขย่งขึ้นมาซึ่งทุกอันนะมันอยู่ใน
รสมันดีผิวสัมผัสมันดี
high rank ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
อือ
ฝากผลงานหน่อยพี่
เราสองคนก็ฝากด้วยนะครับกับ RUBSARBproduction นะครับเราจะมีทุกช่องทางเลย YouTube Facebook TikTok ยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ของพวกผมเองเนี่ยก็มีช่องส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะผมว่า YouTube เจกิ๊กขานของจ๊อบว่า
เออ
YouTube
เจสามชา Channel
อย่างสมมติในช่อง RUBSARB ก็จะมีคลิปเป็นแบบว่าไลตี้อ่าจะมีเล่นบอร์ดเกมอ่า
ลงทุกวัน พฤหัสกับเสาร์
ถูกต้องครับ
ห้าโมงเย็น
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวเราก็ไป
ครับ
enjoy eating กันก่อน
Enjoy Eating กันก่อนครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับโอ้ยินดี
อ้าว
ขอบคุณมากครับ
ยินดี
โถเอ้
พี่
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
ยกำลังตัก
โอ้เป็นเกียรติมากๆพี่แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะครับผม
มากๆ
ครับ
ครับผม
นะฮะ
สนุกมาก
รายการเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งของเราก็คงต้องสิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้ว
ผมเมื่อครับมึงเอาเทปสุดท้ายเหรอ
ครับผม ฮะอันนี้จบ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 เทป
นี่กูมาปิดงานเลยเนี่ย
อ๋อจบอี
จบเทปอันนี้จบ
พี จบอี พีจบ
อ๋อ
อี พี จบอี
อี พีโอ้
พีคงสิ้นสุด อี พี นี้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ
อ่า
ครับ
ผมก็ขออย่างเช่นเหมือนเดิมครับผม ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยขอให้ผีป่าผีเขาเจ้าสางนางป่าขอให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาทุกคนไปไหนก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมมีเงินมีทองซื้อเลขถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอครับผมนะฮะขอเงินด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยว
โอ้โห
อ่ะเรารอมึงถ้าเรามัน
ปักบัญชีทิ้งไว้นะครับ
อืม
จะหยุดพูดเมื่อไหร่อ่ะรอ
คือช่องมึงต้องขอขนาดนี้เลย
นี่รายการมึง airtime เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> คือวิกฤตแล้วหรือไง
ผมครับผมสำหรับวันนี้เราคงต้องขออนุญาตไป
ลาไปก่อน
<laughs> เออ
ดื่มด่ำกับอาหารต่อกันก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
คือเนี่ยสมชื่อรายการเลยเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งก็ให้ไอเซียนหรั่งมันเฮ็ดคนเดียวเลย
<laughs> อย่างที่บอกเป็นคนไม่ทำอาหารไม่ทำอะไรเลย ตอนแรกกู เขาชวนผิดคนมาวะ
ไม่กูก็นั่งคิดนะมันมันเหมือนมันมีบีบส่งมาว่าแบบว่าอ๋อเดี๋ยวพี่ต้องไปลุยโคลนนะแล้วพี่ก็ไปว่าจับแมงดาทะเลอะ
เออ
แล้วพี่ก็มายำอาหารสดๆกูนั่งคิดแต่ละอัน กูก็ไม่ได้กินแมงดานี่ แล้วยำกูก็ไม่กินเผ็ดนะมันก็มีผักด้วย
เออทำอาหารทำไม่เป็น
เออลุยโคลนกูก็ไม่เอานะ
เออและ
กูมาทำไมเนี่ย
ผมว่าผมอยากให้คนที่แบบไม่
ไม่เคยมีประสบการณ์
อ่าด้านเรื่องวิถีชีวิตอะไรเงี้ยครับ
เออดี
อ่าเออเออ
เพราะว่าจริง
ดี
จริงๆนี่นี่ดีดีนะ
ๆมันมันจะอร่อยอีกอีกอีกมิติหนึ่ง
ใช่เอาจริงผมรู้สึกอร่อยตั้งแต่ระหว่างทำแล้วอ่ะ
อ่า
ใช่พอมันเห็นมันได้กลิ่นอะไรไปเรื่อยๆ
ใช่วัตถุดิบที่เราแบบไปลุยมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ว่าพี่ซัด
เออ
บ่อย
<laughs> ครับ
ตั้งแต่ระหว่างทำอ่ะ
<laughs> มันไม่เหลือ
พี่ไม่อร่อยก็แย่แล้วพี่
มันไม่เหลือแล้ว
ทุกท่านครับหากใครอยากจะดูคลิปเซิร์ฟโคลนเต็มๆกรุณาคลิกทางนี้ครับเข้าไปดูได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มาถึงล้าน sub นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ